อันนี้นะครับเราอยู่สวนนะครับป๋านานคนเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อ <laughs> คือหลายสวนตอนนี้เป็นปัญหานานๆเขาเป็นปัญหาเอาเดี๋ยวทุเรียนเราหลายครั้งแล้ว วันนี้เราถามมังคุด ผมไปหลายสวนมาตอนนี้มกราเนาะ
มกรา
วันที่ยี่สิบห้า มังคุดยังไม่ติดดอกเลย
อ่าแต่ส่วนนี้ใช้ทานฟอร์ม
ครับ
เร่ง
อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
ทานฟอร์มมัน เปิดตาก่อนเลย
ใช่ไหมครับ
ใบเต็มให้ใบใบมันเต็มมันแตกไง
นี่เลย สวนอื่นยังไม่ติดดอกแต่สวนนี้ลูกจะ
อืม
ลูกมาแล้วครับ
อ่า
นี่อันนี้ประมาณโอ้โห แล้วติดเยอะมาก อันนี้นานๆฉีดทานฟอร์มเดือนไหนอะครับ
ตุลา
ช่วงตุลาเนาะ
อ่าเดือนตุลาวันที่หนึ่งตุลา
หลายสวนบ่นเลยว่ามังคุดปีนี้ดอกไม่มาเลย โอ้โหแต่ดูนี่นะครับอันนี้กิ่งข้างใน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 เลยนะครับ โห มันมาอย่างนี้เลยอะ
เออ มันมาทุกต้นเลยแต่มันจะดกไม่มีเยอะแต่มีทุกต้น
แล้วช่วงนี้นานๆ ทางดินนานๆใส่ปุ๋ยสูตรอะไรครับ
ทางดินตอนนี้ใส่อะไร
ได้ใส่อะไรเพิ่มไหมแปดยี่สิบสี่
ไอ้ ยี่สี่
แปดยี่สิบสี่ใช่ไหมครับ
เอ้ย ยี่ห้าจะเจ็ดก่อน
อ๋อใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ด
เออเร่งต้นเร่ง
ช่วงก่อนที่จะติดดอก
เออ
อ๋อแล้วช่วงที่เป็นลูกแบบนี้แล้วล่ะ
ก็ต้อง พอเป็นพอมันจะแตกใบอ่อนแล้วก็เราถึงทานฟอร์ม
ทานฟอร์ม
ฝาเขียวไง
อ๋อ
ฉีดเปิด ให้ใบจากใบอ่อนมันแตกออกมาให้เป็นใบแก่
ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
เออที่ ที่มาดูเห็นไหมเห็นไหมเออ
อ่าเบอร์เริ่มเลย โอ
ใบออก้ หมด พอใบเต็มใบดำทีเนี้ยตาเริ่มเปิดแล้ว
ทุก ครับ แต่ต้องทำให้ใบแก่ก่อน
อืมทำให้ใบแก่ก่อน
นานๆเอาสองสีผสมกันเลยใช่ไหม
อ่าถ้าทีแรก
เขียวเขียวฝาหนึ่งเหรอ
เออเขียวฝาหนึ่งไอ
เหลือง
เหลืองฝาครึ่งอืม
ฝาครึ่งกับน้ำสองร้อยลิตร
สองลิตร
อ๋อฉีด
แล้วว่านิลีโฮม
นิลลี่โฮมอีกแล้วพระเอกคือนิลลี่โฮม <laughs> นิลลี่โฮมด้วย
นิลีโฮมใส่
สองฝาสองฝาเล็ก
สองฝา อ่า
อ่าก็คือสามสิบซีซีพอนะครับต่อน้ำสองร้อยลิตรนิลลี่โฮม
ฝาเล็ก
แล้วใบดำเร็วเลยไหมครับ
อืมใบดำมันดูทุลงทุเรียนใบดำปืดหมดเลยเห็นไหมน่ะ
ครับ นี่อันนี้เดี๋ยวขอ
ถ้าลงออกไปเป็นใบดำเนี่ยดอกมันจะออก
ครับ
เนี่ยดอกออกเลยนะ
แต่ถ้าแต่ถ้าเราทำใบยังไม่ดำถ้ามังคุดใบยังไม่ดำมันไม่ออกแน่นอน
ไม่ออกแน่นอนเพราะใบมันไม่แก่
อ่ามันไม่ออก อืมเพราะใบมันไม่แก่
แล้วก็เราฉีดไปครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่รัดใบอ่อนแม่
อืม
มันก็จะแตกใบอ่อน
ครับ
พอแตกใบอ่อนใบอ่อนมันจะพือฉีดไอ้ทานฟอร์มเข้าไปพือทีนี้ใบมันจะเร่งเออใบมันจะเร่ง
ใหญ่ แล้วก็ดำ
เขียวเร่งนี่เลย
อ่าคือต้องทำให้ใบแก่ก่อน
นะเพราะ เออทำให้ใบแก่ก่อน
อ๋อไม่
ฉีดหลายครั้งอยู่กว่าจะใบใบมันจะแก่
ถึงเดือนเดือนหนึ่ง ส่วนใหญ่ใบมันจะประมาณเดือนหนึ่ง
นี่มันมาออกในธันวาใช่ไหมเราฉีดตั้งตุ
สี่สิบวัน ใช่ออกตั้งแต่ธันวาเลยครับ
ตุตุตุลาไง
อ๋อ
ตุลามาพฤศจิกาธันวามันก็เริ่มออกแล้ว
สิบห้าวัน
อ่า
สิบห้าวันฉีด
มาวัดฉีด
โอ้โห แล้วก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นเลยครับเพื่อนๆ จริงๆมีหลายต้นนะครับ แต่ว่าอยู่
โอ้อยู่ในข้างในมันเป็นแถวมันไปหมดเลยข้างในเยอะ
คนละที่กัน ใช่ นี่ แล้วใบจะแบบโอ้โห คือใหญ่แล้วเงา อย่างนี้เลยครับ แล้วตอนนี้สีฝาเหลืองฉีดแต่ฝาเหลือง
เออขีดฝานเหลืองฟันเหนียวให้มันฟันเหนียวอ่ะ
อ๋อ ครับ ให้มันเหนียวให้มันไม่สลัดลูก อันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
อ่า
ทุเรียนกัน ต่อนะครับ
อืม